ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ AI SECRET ก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้นโดยพี่โจคิมและผมแตงฟูครับ จริงๆก็ชื่อเล่นชื่อแตงนั่นแหละครับ เริ่มต้นด้วยทั้งความฝันและก็อยากปรับแก้ไขดู ปรับแก้ไขในอดีตนะครับว่า ไม่อยากเป็นลูกจ้างประจำแต่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองไปพร้อมกับการเติบโตในรูปแบบใหม่ที่ดียิ่งขึ้นครับ ด้วยทีมงานมีเพียงสองคนนะครับ ที่เชื่อว่า AI ไม่ควรจำกัดอยู่แต่ในกรอบเดิมๆ เราจึงเริ่มต้นจากการทำคอนเทนต์ใน YouTube ไม่พบการตอบสนองที่ชัดเจนนะครับในช่วงแรกๆและทำให้นี่คือจุดเริ่มต้นทำให้เราตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงคือคำตอบที่แท้จริง และที่สำคัญคือเราอยากจะดังไปทั่วโลกนอกเหนือจากประเทศไทยด้วยนะครับ เราก็เลยจึงอยากเปลี่ยนแปลงหันมาใช้พลังของ AI สร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์โลกอนาคตมากขึ้น และเข้าถึงประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการเล่าข่าว AI เกาะกระแสหรือเทรนด์สัมภาษณ์อินฟลูเอนเซอร์ วีล็อกเล่าประวัติชีวิตส่วนตัวหรือการท่องเที่ยวนะครับ ของผู้ใช้ AI แต่การเดินทางไม่ได้จบเพียงเท่านั้นนะครับ เราก็เลยได้ค้นพบวิธีที่จะสร้าง Digital Product ที่ช่วยให้ทุกคนในวัยทำงาน ใช้ AI อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างผลลัพธ์นั้นได้อย่างแม่นยำนั้นนั่นเอง จากภาพนี้ครับก็จะมีหนังสือ E-Book หกเล่มนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีทั้งหมดเจ็ดเล่มนั่นเอง มาดูที่เล่มที่เจ็ดกันนะครับ แต่แน่ๆเล่มที่เจ็ดนั่นก็คือ AI Agent นั่นเอง แต่เรามาเล่าถึงเล่มแรก E-Book ทั้งหกเล่มก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ ทุกเล่มนะครับจะถูกสร้างขึ้นจากประสบการณ์และความตั้งใจที่จะช่วยให้คุณเข้าใจและนำ AI มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันรวมถึงการทำงานให้ดียิ่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เริ่มจาก E-Book เล่มแรกก่อนเลยครับ ก็คือ สามร้อย พร้อมสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตนั่นเอง ในโลกที่ในโลกของชีวิตที่มีแต่ความซับซ้อนและการเปลี่ยนแปลงเติบโตอย่างรวดเร็ว หนังสือเล่มนี้จะพาคุณสำรวจความคิดและชีวิตกับคำถาม สามร้อย ข้อที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และช่วยให้คุณค้นพบแนวทางชีวิตที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ การเติบโตส่วนตัว และความสำเร็จในอาชีพนั้นนั่นเอง เล่มที่สองนะครับ สองร้อย สไตล์ของการเขียนพร้อมสำหรับผู้ที่อยากเรียนรู้การเขียนพร้อมเพื่อดึงศักยภาพ AI ออกมาอย่างเต็มที่ หนังสือเล่มนี้ก็ได้เล่าถึงเทคนิคและสไตล์ต่างๆ ที่จะทำให้ AI ทำงานตามที่คุณต้องการอย่างแม่นยำ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมีประสบการณ์มาแล้วก็ตาม ต่อไปเล่มที่สามนะครับคือ How to make money with AI นะครับ AI ไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่เป็นถึงผู้ช่วยรวมถึงให้โอกาสต่างๆนะครับ หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณเติบโต และเปิดโลกของการสร้างรายได้ผ่านการใช้งาน AI โดยวิธีการที่ยั่งยืน ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกแทนที่ แต่เป็นการปรับ mindset เพื่อหาหนทางการสร้างรายได้ใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อน หาบนโลกทั้งออนไลน์นั้นนั่นเอง เล่มที่สี่นะครับ สามร้อย prompt คำสั่งภาษาไทยในการใช้ AI สร้างเงินนั่นเอง ความต้องการของการสร้างเงินนะครับ มันไม่ได้มาจากเพียงรูปแบบของงานประจำพาร์ทไทม์ฟรีแลนซ์แต่ยังมีทั้งบนโลกออนไลน์อีกเพียบนะครับ ที่จะสรรสร้าง ผลิตภัณฑ์ digital product เพื่อที่จะแปลงผลงานเหล่านั้นให้กลายไปเป็นแหล่งรายได้ด้วยเงินนั้นนั่นเองที่เกิดขึ้นจากการ run ด้วย AI นะครับ หนังสือเล่มนี้ประกอบไปด้วย สามร้อย prompt ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณเข้าใจการนำ AI มาใช้ออยู่เล่มนี้นะครับ การใช้งานโอกาสมาสร้างโอกาสทางการเงิน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจหรือ beginner ผู้ที่เริ่มต้นใหม่ คุณก็สามารถใช้ AI เพื่อสร้างความมั่นคงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เล่มที่ ห้า สองร้อย prompt สำหรับ ซี เอฟ โอ ไว้บริหารงานนะครับ ในยุคที่ ซี เอฟ โอ นั้นต้องเผชิญกับข้อมูลที่ซับซ้อนทางด้านการการเงิน AI ก็จะสามารถเข้ามาช่วยในการตัดสินใจด้านนี้โดยเฉพาะ และยังช่วยให้ทั้ง ซี เอฟ โอ ผู้บริหารเข้าใจว่าด้วยว่าวิธีการนำ AI มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และเตรียมพร้อมรับมือสำหรับอนาคต จะช่วยทำให้ธุรกิจหรือองค์กรต่างๆ นั้นที่เพิ่งเติบโตหรือเพิ่งกำลังสร้างนั้นได้เข้าใจมันนั่นเองโดยหนังสือ สองร้อย prompt เนี่ยครับ ก็คือจะมีทั้งสถานการณ์ต่างๆ นั้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นกระทั่งการเพิ่งก่อตั้งธุรกิจเริ่มต้นสตาร์ทอัพองค์กร การพัฒนาการเติบโต การเกิดปัญหาวิกฤตก็จะมีตัวช่วยการแก้ไขปัญหาว่าเราต้องพิมพ์ prompt ยังไงถึงจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้นั่นเอง เล่มที่ หก ก็คือ สองร้อย prompt พลิกอนาคต ซี ไอ โอ ครับ บทบาทของ ซี ไอ โอ ที่จะต้องเผชิญกับความท้าทายจากการนำ AI มาใช้ในองค์กร หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจวิธีการใช้ AI อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างนวัตกรรมและก้าวนำในการแข่งขันนั้นนั่นเองนะครับ และเล่มที่ เจ็ด นะครับ ก็คือเล่มที่เห็นอยู่เนี่ยครับ AI Agent สุดยอดการปฏิวัติชีวิตและธุรกิจใหม่ โดย AI Agent นะครับจะมาทำการ Automation นะครับ เพื่อที่เราจะปฏิวัติทั้งการทำงาน การใช้ชีวิต ทุกอย่างนั้นรันข้อมูลอัตโนมัติด้วย AI ที่เกิดขึ้นจากมนุษย์สรรสร้าง นั้นสรรสร้าง AI แล้วก็มาเชื่อมต่อกันให้เกิดเป็นระบบที่เรียกว่าอัตโนมัติมนุษย์สบาย แล้วได้ผลงานที่ดีเหลือเลอค่านั้นนั่นเอง จะบอกได้เลยนะครับว่า เจ็ด เล่มในที่นี้ครับ E-Book ทั้ง เจ็ด เล่มไม่ใช่หนังสือทั่วๆไป แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณและองค์กรของคุณ ปรับตัวและก้าวทันโลกยุคใหม่ พร้อมแล้วหรือยังก็พร้อมแล้วก็เริ่มต้นเดินทางเข้าสู่อนาคตที่ AI จะเป็นพลังขับเคลื่อนให้คุณประสบความสำเร็จ เพียงคุณได้ทดลองอ่าน หนังสือ E-Book ทั้ง เจ็ด เล่มผ่านทาง เมปมาร์เก็ต หรือใครสนใจสั่งซื้อก็สั่งซื้อผ่านทาง เมปมาร์เก็ต หรือติดต่อผ่านทาง ไลน์ AI SECRET นะครับ ซึ่งในถ้าว่าคุณอยากจะค้นหาใน ไลน์ นะครับ ก็มีผ่านทางเอ่อ description YouTube AI SECRET นะครับ ก็จะมีลิงก์ ไลน์ เข้าไปนะครับ หรือข้อมูล description ของแท็บหน้าแรก YouTube AI SECRET นั้นนั่นเอง ก็จะมีบอกเช่นกันนะครับ โอเค E-Book ทั้ง เจ็ด เล่มเหล่านี้จะช่วยให้คุณนั้นมีรายได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจใช้งานให้เกิดประโยชน์ไปเดินทางให้ถูกต้องด้วยนะครับ รวมถึงการมีวินัย พยายามมั่นเพียรและอดทน เท่านี้คุณก็จะมีรายได้ขึ้นมานะครับในอนาคตครับ สวัสดีครับ ราคาของเล่มหนังสือเนี่ยครับ ก็จะมีบอกไปแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ทั้งหมด เจ็ด เล่มนั้นนั่นเอง